ใส่ มะนาว แล้วก็จะ ตำให้เข้ากันก่อนนะคะ
ทำอะไร
เราก็จะใส่นะคะใส่ ใส่หมูยอนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้า ใส่ เส้นนะคะ
บ่เลยมันแก่อยู่ในดอก
ใส่เส้นเซี่ยงไฮ้นะคะ
ตัดที่
เราก็จะใส่
ให้อีหลาว่า
เราก็จะตำนะคะ เราจะใส่ไข่เค็ม ลงทีหลังนะคะ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็ จะใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตำ หมูยอ เส้นเซี่ยงไฮ้ไข่เค็มเรานะคะ มาได้จ้ามาได้จ้ามากินน้ำกันนะคะแซ่บๆจ้ะ